โควิดอาจทำให้หลายๆ คนไม่กล้าที่จะออกไปไหน แม้กระทั่งการรักษาตัวที่ต้องรักษาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในบางครั้งหากคุณหยุดรักษาอาจจะทำให้อาการลุกลามมากขึ้น โดยChivaCareมีบริการทางกายภาพบำบัดผ่านระบบออนไลน์
นะครับผมคือต้องบอกก่อนว่า ผู้ป่วยที่เป็นอัมพาตครึ่งซีกเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายในการเดินเนี่ยจะ
โดยจะมีการตรวจประเมินวางแผนการรักษาฟื้นฟู
กี่เปอร์เซ็นต์มากกว่า 50%เลยที่จะทำให้กล้ามเนื้อ
เพื่อออกแบบท่าทางกายภาพบำบัดเฉพาะบุคคล
แล้วก็ใช้งานไม่ได้นะครับ โอเค
จากนั้นจะมีการกายภาพบำบัดออนไลน์ผ่านวิดีโอคอล
นะครับ
กับนักกายภาพบำบัด 20 นาที
อันนี้ไม่เอานะครับ
ท่านสามารถนำคำแนะนำที่ได้รับไปปฏิบัติรักษาเองได้ที่บ้าน
ต้อง
และจะมีการติดตามผลการรักษาเพื่อการลดปวดที่ยั่งยืน